หิวข้าวอีกแล้วจ้าพี่น้อง หิวข้าวอีกแล้ว เลิศ หิวข้าวแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด อั่น หมูจุ่มเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อหมูจุ่มมาจาก ไลน์ แมน อยากสิบอกว่าหลายแรงจ้า อันนี้ก็สิสั่งมาชุดหนึ่งเด้อจ้า สั่งมาชุดหนึ่ง สองร้อยบาทจ้า กินกันสองคนเด้อ คุ้มแรง อันนี้ก็สิจุ่มหมูลงไปจ้า ใส่ผักใส่หมู จุ่มหมูลงไป รอสุกนะจ๊ะ อยากสิบอกว่าชุดหนึ่งนี่ได้หลายแรงจ้า กินเหลือน้ำจิ้มก็ได้สองถุงจ้า ได้หมูโลหนึ่ง ได้ผักมานำ มีตะเกียบแถมนำจ้า อันนี้เราก็สิใส่น้ำนัวมันลงไปเด้อจ้า น้ำจิ้มนี่ฉ่ำแรงจ้า กระเทียมเป็นตอนตอนเลย อันนี้ก็สิตอกไข่ลงไปเด้อจ้า ตอกไข่ลงไปแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า ตัดภาพมาที่ตอนสุกแล้วนะจ๊ะ สุกแล้วเราก็จะเริ่มโซ้ยกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเนื้อหมูชิ้นโตๆเลยจ้า หมึกกรอบชิ้นโตๆ แล้วก็จะมีลูกชิ้นจ้า ผักยั่วๆเลยจ้า อยากจะบอกว่าหมูชิ้นโตมาก พร้อมกินเลยค่ะ ฉ่ำที่สุดจ้า กินกันสองคนเลิศที่สุด ฉ่ำๆยั่วๆโบ๊ะๆ อันนี้ก็สิตัดภาพมาตอนกินเด้อจ้า คำแรกก็สิกินลูกชิ้นเลย อยากสิบอกว่าน้ำจิ้มนี่กระเทียมนี่ตอนใหญ่แรงจ้า น้ำจิ้มนี่รสเด็ดแรง กระเทียมชิ้นโตๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะกินกระเทียมเลยจ้า แล้วก็กินหมูนะจ๊ะ ตัดภาพมาตอนกินจ้า ทั้งกินทั้งหัวทั้งเว้าพี่น้องเอ้ย หลายแนวคักจ้า หมึกกรอบยั่วๆบดๆ ฉ่ำๆปังๆ ครบจบในชุดนี้จ้า ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ ได้หมูได้น้ำจิ้มได้ผัก ถ้ากินอย่างเดียวจ้า สาวมุกดาก็สิกินอย่างเดียวจ้า หิวแรงจ้า ตอนเที่ยงบ่มีหยังกินก็ต้องสั่งอันนี้มากิน หมูจุ่มนะคะ อาหารหลักของสาวมุกดาก็จะเป็นหมูจุ่มจ้า ยั่วที่สุด ฉ่ำที่สุด โซ้ยลงไปจ้าพี่น้อง กินบ่พอคาวก็อิ่มแล้วจ้า กินหลายบ่ได้ กินหลายหลายรอบเอา <laughs>